เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์วันนี้ครับข่าวแรกเรามาเริ่มกันที่เรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟกันก่อนดูจากรายงานของทางเดอะเทเลกราฟนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้เซอร์จิมแรดคลิฟได้รับการอนุมัติวงเงินกู้จากธนาคารแล้วจำนวน 659 ล้านปอนด์เพื่อสมทบทุนในการใช้ยื่นเสนอขอเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกับข่าวดังกล่าวนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าน่าผิดหวังมากๆและก็ไม่ต่างจากตระกูลเกลเซอร์แม้แต่น้อยเลยนะครับที่แต่ก่อนนั้นก็กู้เงินมาเทคโอเวอร์สโมสรเช่นกันและสุดท้ายนะครับก็ต้องมาดูดเงินกลับจากรายได้ของสโมสรนี่แหละดังนั้นหากเป็นตามข่าวนี้จริงนะครับแฟนบอลปีศาจแดงอย่างเราก็ได้แต่หวังว่าให้กลุ่มทุนจากกาตาร์น่ะเทคโอเวอร์สโมสรได้สำเร็จเถอะครับ นอกจากนี้ครับกับรายงานของสื่อใหญ่อย่าง The Atlantic นะครับก็เผยเพิ่มเติมว่าตระกูลริกเกตซึ่งเป็นเจ้าของทีมเบสบอลชิคาโกคับส์นะครับไม่ได้มีความสนใจจะเข้าเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีไปแล้วครั้งหนึ่งก็ตามครับซึ่งทาง The Atlantic ก็ยืนยันเลยนะครับว่าไม่มีข่าวลือหลุดลอดมาแม้แต่น้อยว่ากลุ่มจากสหรัฐรายนี้จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดครับทั้งนี้ครับกับช่วงโค้งสุดท้ายในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดจากกลุ่มทุนต่างๆนะครับเมื่อวานนี้นะหุ้นของกองทัพปีศาจแดงก็ทะยานขึ้นสูงสุดเลยครับตั้งแต่ปี 2018 เลยทีเดียวหรือว่าในรอบ 5 ปีเลยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของเมลิซาเรดดี้นักข่าวหญิงชื่อดังของ Sky Sports โดยจากรายงานนะครับระบุว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจและก็ชื่นชอบฝีเท้าของวิตอร์ซิมเฮนกองหน้าจากนาโปลีมากกว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าจากสเปอร์และนอกจากนี้นะครับกับช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงก็มีโอกาสมากกว่าครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอซื้อวิตอร์ออซิมเฮน มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ London News Online โดยจากรายงานนะครับระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจสไปบลิตส์นายทวารดาวรุ่งวัย 15 ปีของทัพจอมโหดวิมเบิลดันมาร่วมทีมครับซึ่งนายทวารดาวรุ่งรายนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าฝีมือยอดเยี่ยมมากเพราะมีข่าวลือว่าณปัจจุบันนะครับเขาน่าขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของวิมเบิลดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับในตอนนี้นะครับนอกจากจะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ยังมีสเปอร์อีกหนึ่งทีมนะครับที่สนใจดึงตัวนายทวารวัย 15 ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลซึ่งคาราเกอร์นะครับได้ออกมายอมรับว่าเขารู้สึกเป็นกังวลกับพัฒนาการของแมนยูไนเต็ดในยุคของเอริค เทนฮากเป็นอย่างมากพร้อมกับได้ออกมายอมรับนะครับว่าแมนยูไนเต็ดทำได้ดีเกินคาดมากครับกับการรับมือกับส่วนสูงของลิซันโดรมาร์ติเนสเซนเตอร์แบ็กของทีมที่มีส่วนสูงเพียงแค่ 175 เซนติเมตรเท่านั้นโดยเจมี่คาราเกอร์นะครับได้แสดงทัศนะเรื่องราวเหล่านี้ผ่านทาง The Overlap Fan Debate ว่า ในฐานะที่ผมเคยเป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลผมต้องยอมรับนะว่าผมรู้สึกเป็นกังวลอย่างมากกับพัฒนาการของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเอริค เทนฮากผมมีความรู้สึกว่าพวกเขานะมีความแตกต่างออกไปอย่างชัดเจนกับผู้จัดการทีมคนก่อนๆผมรู้สึกได้มาตลอดนะว่ามันมีอะไรแย่ๆเต็มไปหมดเช่นหากย้อนไปในสมัยของโชเซ่ มูรินโญ่ผมรู้สึกได้เลยว่าแมนยูไนเต็ดนะมีปัญหากับบอร์ดบริหารสำหรับหลุยส์ฟานกาลผมก็ไม่มั่นใจนะว่าแฟนบอลจะเห็นด้วยกับสไตล์การเล่นของเขาหรือเปล่าส่วนในยุคของโอเลกุนนาโซชาก็ไม่มีใครเชื่อน้ำมือว่าเขาจะพาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์สักรายการได้แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าพวกเขาได้ผู้จัดการทีมที่ใช่และก็รู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่เข้ามาคุมทัพแล้วซึ่งมันราวกับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สปิริตที่หายไปนานคืนกลับมาซึ่งถ้าจะให้พูดง่ายๆนะมันก็เหมือนกับว่าพวกเขาน่ะกำลังจะกลับมาแล้วผมว่ามีบางสิ่งที่เกิดขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่เคยเห็นสมัยผู้จัดการทีมคนอื่นซึ่งใช่มันน่ากังวลอย่างมากเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลของเราหลังจากนั้นครับเจมี่คาราเกอร์ก็ได้ออกมากล่าวชมผลงานอันยอดเยี่ยมของลิซันโดรมาร์ติเนสกับทางทัพปีศาจแดงถึงแม้ในช่วงแรกที่ย้ายเข้ามาจะโดนดูถูกเรื่องส่วนสูงแค่ไหนก็ตามโดยเจมี่คาราเกอร์นะครับได้กล่าวต่อถึงเรื่องของลิซันโดรมาร์ติเนสว่าสำหรับผมนะลิซันโดรมาร์ติเนสยอดเยี่ยมมากจริงๆการที่เขาเป็นคนตัวเล็กและก็เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้แน่นอนว่าเขาต้องเป็นผู้เล่นที่พิเศษอย่างมากมายแน่นอนเขามีส่วนสำคัญในสปิริตภายในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่เกมหนึ่งนะที่ผมได้ดูเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเขาเป็นตัวสำรองและมีคนทำประตูได้ในช่วงท้ายเกมเขาเข้าไปมีส่วนร่วมกับการฉลองครั้งนั้นอย่างบ้าคลั่งเลยล่ะฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินาที่ผ่านมาเขาเองก็มีส่วนร่วมอย่างมากเขาสู้อย่างเต็มที่เขาแข็งแกร่งและสุดท้ายก็คว้าแชมป์โลกได้ด้วยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งเขาและก็คาเซมิโร่ย้ายมายังแมนยูไนเต็ดและคุณดูพวกเขาตอนนี้สิมีพลังอย่างมหาศาลและก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างมากด้วยแต่ผมเองก็ยังมีความรู้สึกนะว่านักเตะที่มีส่วนสูงแบบเขาและเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสักวันอาจจะถูกเปิดเผยในเรื่องของจุดอ่อนกับการเล่นลูกกลางอากาศก็ได้แต่ก็ยังว่าแล้วนะนักเตะทุกคนนะก็มีจุดอ่อนอยู่แล้วนักเตะที่ดีที่สุดช่วยปกป้องจุดอ่อนนั้นไว้หรือทำให้แน่ใจว่าพวกเขาน่าจะไม่เปิดเผยจุดอ่อนนั้นออกมาให้เห็นบ่อยครั้งแต่ทั้งนี้ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะผมก็ต้องซูฮกลิซันโดรมาร์ติเนสว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆและเขาก็ทำให้ผมประหลาดใจมากๆด้วยกับวิธีการรับมือของเขาในเวทีพรีเมียร์ลีกเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของราฟาเอลวารานกันบ้างโดยวารานได้ออกมาเผยถึงเคล็ดลับสู่การเป็นแชมป์ที่ผ่านมาและก็เขาก็มั่นใจนะครับว่าแมนยูไนเต็ดนะก็ทำได้เช่นกันพร้อมกันนี้ก็ยังเผยอีกว่าเขามีความสุขอย่างมากกับชีวิตที่แมนเชสเตอร์และก็หวังว่าสโมสรจะไม่หยุดพัฒนาครับโดยราฟาเอลวารานนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าผมคิดว่าพวกเราต้องเชื่อมั่นนะเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อนเป็นลำดับแรกในการจะคว้าแชมป์สักอย่าง ซึ่งผมก็คิดว่าเราเองก็พัฒนาขึ้นมามากแล้วนะ และเราก็กำลังอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีด้วย เราแค่ต้องใจเย็นเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องมีความกระตือรือร้นอย่างมากด้วยนะ ซึ่งผมคิดว่าเราน่ะดีขึ้นมากแล้ว และเราก็ต้องสานต่อพัฒนาการนี้ต่อไปด้วย แฟนบอลก็มีส่วนสำคัญนะ แน่นอนที่สุดพวกเราน่ะมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการคว้าแชมป์ ซึ่งผมก็คิดว่าเราน่ะก็เดินไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะ ผมเลยคิดว่าเราน่าจะร่วมกันสร้างบรรยากาศที่พิเศษ อารมณ์ร่วมพิเศษแบบนี้ที่ช่วยสูบฉีดอะดรีนาลีนของนักเตะในสนามได้ น่าจะช่วยได้มากเลยล่ะ นอกจากนี้ครับราฟาเอล วารานก็ยังเผยเพิ่มเติมนะครับว่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของความสำเร็จก็คือบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมภายในห้องแต่งตัวนั่นเองโดยวารานนะครับได้กล่าวต่อว่า ผมคิดว่าถ้าคุณมีความสุขคุณก็จะทำอะไรได้ดีขึ้น ดังนั้นเมื่อเราชนะเกมที่ดุเดือดมากๆ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษมากนะสำหรับทีมสปิริตของเรา และเมื่อบรรยากาศภายในทีมยอดเยี่ยม คุณก็จะยิ่งรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จ นั่นแหละสิ่งที่จะสร้างมิติในแง่บวกให้กับทีม และผมคิดว่ามันก็จะมีส่วนช่วยอย่างมากนะในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ รวมถึงในอนาคตด้วย ส่วนการใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยผมต้องยอมรับนะว่าผมมีความสุขมากๆ นี่เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมเลยล่ะ ผมสนุกไปกับทุกๆแห่ง ทุกๆโมเมนต์ที่ได้อยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ และผมก็มีความรู้สึกที่ดีต่อเพื่อนร่วมทีมมากๆด้วย ผมสนุกจริงๆนะ และผมก็หวังว่าในอนาคตต่อจากนี้ เราจะสานต่อพัฒนาการของทีมของเรา เราจะคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่มาร่วมกัน และได้ฉลองร่วมกับแฟนๆของเราด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม